สวัสดีค่ะ วันนี้ลุงพามาชมที่ดินแปลงสวยของจังหวัดนครนายกกันนะคะ
ไม้ป่าใบเขียวนกน้อยบินเกาะกิ่งสูงเมฆลอยจนเสียดภูผาเสียงเพลงพันนาล่องลอย
มีทั้งหมด ห้าแปลงนะคะมีห้าสิบตารางวาสี่แปลงแล้วก็สองร้อย
บ้านเมืองจากหลายหลังเรียงรายในกลาง
ตารางวา หนึ่ง แปลงนะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ
น้อยผู้สาว
เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ
คอย
อากาศกำลังสบายเลยนะคะ
อามิโต
แปลงนี้ก็เป็นแปลงเพื่อนบ้านนะคะที่อยู่ติดกับแปลงสองร้อยตารางวานะคะ
ซึ้งเต็มใบหน้านวลน้อย มือกล้านดำยังขุดดิน
ส่วนแปลง
เรื่อยไป
ห้าสิบ ตารางวานะคะ ก็จะอยู่ด้านนู้นนะคะ
ตา ยังวาวคิดถึงดวงหน้าสาวรักคงคอยตัก
ทุกแปลงนะคะมีถนนผ่านหน้าแปลงนะคะ
คอยใส่ข้าว
ถนนกว้างขวางนะคะ ตรงนี้นะคะ สองร้อย ตารางวานะคะ หน้ากว้าง ยี่สิบ เมตร ความลึก สี่สิบ เมตรนะคะ ด้านข้างเห็นวิวสวยงามนะคะ มีสระน้ำของเพื่อนบ้าน ส่วนอีก สี่ แปลงนะคะ ขนาด ห้าสิบ ตารางวาก็จะอยู่ด้านนี้นะคะ ขนาด ห้าสิบ ตารางวา หน้ากว้าง สิบ เมตร ความลึก ยี่สิบเมตรนะคะ
นั่งบ้านช่องหลังใหม่สาวน้อยมานั่งก่อไฟเพื่อเตรียมหุงข้าวคอยผัวกลับมาจะกินด้วยกัน
มีเพื่อนบ้านนะคะ แปลงที่ติดกันมีบ้านพักอาศัยอยู่นะคะ
มือก่อนข้าปอกปาล์มพาฝนล่องแอวล่องลอย
ส่วนมุมนู้นนะคะก็จะมีเพื่อนบ้านอีกเช่นกันนะคะ
ปลาแห้งถูกนำมาปิ้งไฟตักขึ้นวางเตรียมไว้ดัง
ชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ มาชมที่ดินกับลุงได้นะคะ แล้วพบกันค่ะ
ป่าเป็นธนาคารฝากให้ไว้ธรรมชาติช่วยดูแล มีลำธารเป็นตลาดหาปลาไม่ต้องซื้อเพียงจับหาไว้แค่กิน